โอเคครับ ครับ โอ้ ครับสวัสดีครับ FC ครับช่องบุรมยาพระสมเด็จวันนี้เรามาที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ เพื่อที่จะ มาทำรอบสื่อมวลชนนะครับ ในการที่จะฉายภาพยนตร์ไทย เรื่องแม่นาคทะลุมิตินะครับ ตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปนะครับ วันนี้เป็นรอบเปิดตัวนะครับเปิดสื่อมวลชนโดยเฉพาะนะครับ ครับขอบคุณมากเลยครับที่ นี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก นี่ครับคือบรรยากาศรอบๆงานนะครับ นี่ครับเราก็จะมาพบกับอาจารย์วันนะครับ แม่นาคทะลุมิตินะครับวันนี้ก็มี ตำนานแม่นาคจะถูกชำระประวัติศาสตร์จารึก แรงรักแค้นนะครับนี่ครับ นี่ครับมีคนขอถ่ายรูปกับ นางเอกเป็นจำนวนมากนะครับ สวัสดีครับอาจารย์วันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมมีรอบสื่อมวลชนนะครับ
ลูกไปหน้านะครับ
ครับผมวันนี้แม่นาค โอ้นี่น้องก็แต่งตัวพร้อมที่จะแสดงนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ นี่ครับบรรยากาศอาจารย์ต้นก็มานะครับนี่ครับ อาจารย์ต้นตีศูนย์นะครับนี่หลายท่านเลยมาในร่วมพิธี เรียกว่ารอบสื่อมวลชนนะครับแม่นาค ส่วนดาราเราก็พร้อมนะครับที่จะแสดง
อ่า
ให้กับ FC นะครับ วันนี้เรามา
สวัสดีครับนะวันนี้มาโรงหนังนะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ต้นตีศูนย์มาโรงหนังเมเจอร์รัชโยธินนะครับ
ครับ
งาน
แม่นาค
สื่อมวลชนนะครับ เรื่องแม่นาคทะลุมิตินะครับ
ทะลุมิติครับ
ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังน้ำดีมีคุณภาพนะครับเฮงดังปังรวยทุกท่านนะครับสไตล์อาจารย์ต้นตีศูนย์ครับโชคดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับนี่ครับเราก็มาเก็บบรรยากาศให้กับ FC ได้เห็น นะครับผ่านช่องคุณลำไยพระสมเด็จครับนี่น้องๆเขาก็ซ้อมที่จะ
นั่นพี่ถ่ายรีวิวไปเลยเดี๋ยวบอสเขาจะขอคลิปพี่
ไม่เดี๋ยวส่งให้วันส่งวันส่งให้ผม
ส่งให้ผมแล้วก็ผมจะส่งให้บอส
เนี่ยไอ้พวกที่แต่งผีเนี่ยเราไว้รีวิว
ครับผม ครับผม
เนี่ยแต่งผี
ครับผม
แต่งพี่อะไรพี่ถ่ายนะแล้วส่งให้ผมแล้วส่งให้บอส
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหเห็นภาพจนจะน่ารักดีสวยดีนะครับนี่ครับคือบรรยากาศนะครับน้องๆก็แต่งตัวพร้อมที่จะเปิดตัวแม่นาคนะครับทะลุมิตินะครับ ขอบคุณมากนะครับอุ้ยน่ากลัวจัง <laughs> นี่จะยังสวยอยู่เลยครับตอนนี้ <laughs> น่ากลัวแล้วนะครับคือมัน นี่คือครับบรรยากาศนะครับแถลงข่าวแล้วก็ รอบสื่อมวลชนนะครับเรียกว่าแม่นาคทะลุมิตินะครับในการจะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ ฉายทั่วประเทศนะครับให้กับ FC แล้วก็ผู้ติดตามได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับ มาถึงเราก็ลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะรับและเข้าชมไปพร้อมๆกันในรอบ สื่อมวลชนนะครับบรรยากาศนะครับ ก็มีเด็กเป็นจำนวนมากนะครับ ให้ความสนใจที่จะ ชมภาพยนตร์ แม่นาคทะลุมิติครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ได้เรียกที่พ่อเรียกไปนะอันนี้ตาม อะไรมึงวัน ไปนี่ไปพ่อพาขึ้นไป